สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaventise Advisory Welcome to Heaventise Advisory. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaventise Cast ทุกวันพฤหัสแบบนี้ เราจะมาพบกันเป็นประจำกับผมโอ๊คสกันรนชวรัตน์ รายการของเราเป็นรายการที่มุ่งเน้นการให้ความรู้ด้านการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชิงลึก เชิงตื้น ตั้งแต่เรื่องของการบริหารไปยันเรื่องของการปฏิบัติการ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกันกับการทำธุรกิจที่น่าสนใจ เราจะหาไว้ให้ทุกท่านแล้วที่นี่ รายการของเรารับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวสาระดีๆ ในการทำธุรกิจไปกับเราครับ ในวาระใกล้ปีใหม่นี้ เชื่อเหลือเกินว่ามีหลายๆคนที่ตั้งใจทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายในปีที่ผ่านมา ผมก็เช่นกันครับ ตั้งใจทำงานมาก แต่เชื่อหรือไม่ว่าในหลายๆครั้งที่งานง่ายๆ บางทีก็ได้กลายเป็นงานยากๆได้ และเช่นเดียวกันครับ งานยากๆ ในบางครั้งมันก็กลายเป็นงานที่ง่ายๆไปซะอย่างนั้น มันทำให้ผมฉุกคิดว่า อ้าว และอย่างนี้เราจะประเมินเวลาและ balance พลังงานในการทำงานของเราได้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถที่จะประเมินงานได้ดี เพื่อที่เราจะได้ไม่ burnout และได้สามารถที่จะจัดการงานประเภทต่างๆ ได้โดยง่าย ผมและรายการ Heaventise Cast จึงมีความยินดีที่จะนำเสนอมุมมอง เพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนที่รักในการทำงาน ได้นำเอามาใช้เพื่อจัดการการทำงาน balance ต่างๆ ให้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้เสนอตอน Type of Task การทำความเข้าใจกับความซับซ้อนของงานจากมุมมองที่หลากหลาย ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องเผชิญกับงานมากมายที่มีความซับซ้อนแตกต่างกันไป ตั้งแต่งานที่ดูเหมือนง่าย ไปจนถึงงานที่มีความยุ่งยากซับซ้อน การสำรวจมิติของความซับซ้อนของงาน ย่อมจะเปิดเผยให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของผู้คน การใช้ทักษะ การตั้งมั่นอยู่ในประสบการณ์ การรับรู้ของแต่ละบุคคล ในบทความนี้เราจะเจาะลึกการจำแนกประเภทของงาน โดยแยกแยะตามความซับซ้อน และเราจะมาร่วมกันทราบถึงข้อเท็จจริง รวมถึงแง่คิดในการจัดการงานประเภทต่างๆ ให้ได้อยู่หมัดไปพร้อมๆกันครับ จากการศึกษาจากสหสาขาวิชา ผู้คนที่เป็นนักบริหารจึงได้สรุปความว่าความซับซ้อนของงานนั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับหลักๆ จะขอเล่าให้ฟังตั้งแต่ระดับ Baby ไปจนถึงระดับค้นฟ้าคว้าดาว มันเป็นอย่างนี้ครับ ประเภทแรก Baby สุดเลยก็คืองานที่เรียกว่างานประเภท Simple Task หรืองานง่ายๆ Simple Task เป็นส่วนสำคัญของกิจวัตรประจำวันของเรา เป็นกิจกรรมที่บุคคลสามารถดำเนินการได้อย่างง่ายดาย ภายใต้ขอบเขตทักษะและความสามารถของตน ตัวอย่างมีให้เห็นตั้งแต่การทำกิจกรรมทางกายภาพขั้นพื้นฐาน เช่น การยกมือ ไปจนถึงกระบวนการรับรู้ตามปกติที่วิญญูชน หรือบุคคลที่รู้ผิดรู้ชอบตามปกติทั่วไปพึงกระทำได้นะครับ ณ จุดนี้เริ่มมีเรื่องที่น่าคิดเรื่องแรกที่อยากฝากไว้ให้คิดก็คือ เพราะความเรียบง่ายของงานไม่ใช่การวัดผลที่สมบูรณ์ ดังนั้นสิ่งที่อาจจะถือว่าง่ายสำหรับคนคนหนึ่งอาจจะก่อให้เกิดความท้าทายสำหรับคนอีกคนหนึ่ง โดยพิจารณาจากความสามารถและประสบการณ์ของแต่ละคนครับ ต่อมาครับ Task ประเภทที่สอง เราเรียก Task ประเภทนี้ว่า Complex Task หรืองานที่มีความซับซ้อน Complex Task ในทางตรงกันข้ามเป็นงานที่ซับซ้อนอยู่นอกเหนือขอบเขตของความเรียบง่าย ต้องใช้ Simple Task หลายๆ Simple Task เข้ามาผนวกเข้าด้วยกัน เป็นลำดับ มันเริ่มที่จะมีความต้องการในการใช้ความทุ่มเท และบ่อยครั้งที่ Complex Task นี้จะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง เช่น การเดินทางไปธนาคารเพื่อทำธุรกรรมโอนเงิน การกระทำที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานี้ เกี่ยวข้องกับงาน Simple Task ต่างๆ ที่ผสมผสานเชื่อมโยงถึงกัน เช่น การออกเดินทาง การกรอกแบบฟอร์ม การตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร และการปฏิบัติตามขั้นตอนทางการเงินต่างๆ จะเห็นแล้วว่า Complex Task คือการเอา Simple Task หลายๆ ข้อหลายๆ อันมาต่อๆกัน ที่น่าสนใจก็คือ Complex Task ของคนคนหนึ่งกลับเป็น Simple Task ของคนอีกคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ควรจะมีการเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่เราจะได้สามารถยอมรับในข้อเท็จจริงที่ว่า ความซับซ้อนของงานที่เพิ่มขึ้น ย่อมต้องอาศัยบุคคลที่มีความสามารถที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระดับความมุ่งมั่น รวมถึงการมีทักษะเฉพาะทางที่สูงขึ้นด้วยนะครับ และงานประเภทสุดท้ายประเภทที่สาม คืองานที่ต้องอาศัยการพึ่งพา หรือ task ที่เรียกว่า Dependency task เพราะงานบางอย่างโดยเนื้อแท้ของมันคืองานที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน งาน Dependency Task เรียกร้องให้บุคคลหรือองค์กรหลากหลายรายเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ การสร้างครอบครัวเป็นตัวอย่างที่เจ็บปวดของงานที่ต้องอาศัยพึ่งพากันและกัน จำเป็นจะต้องมีการให้ความร่วมมือ มีการสื่อสาร มีความมุ่งมั่นร่วมกันของบุคคลอย่างน้อยสองคนเพื่อจัดตั้งหน่วยครอบครัวขึ้นครับ งาน Dependency Task ต้องใช้การพึ่งพิงที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของความเกื้อกูลกันทางสังคม และความพยายามนะครับในการทำงานร่วมกัน Dependency Task เป็นเครื่องเน้นย้ำว่าเป้าหมายบางอย่างไม่สามารถที่จะบรรลุโดยลำพังได้ และจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งแข็งขันของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายราย เรื่องที่น่าคิดจากการได้รู้จัก Task ทั้งสามชนิดคืออย่างนี้ครับ สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าการรับรู้ของความซับซ้อนของงานเป็นเรื่องที่เป็นความส่วนตัวอย่างมาก สิ่งที่อาจจะเป็นงานง่ายๆสำหรับคนคนหนึ่งอาจเป็นความซับซ้อนสำหรับคนอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับทักษะประสบการณ์และความชอบส่วนบุคคล ความเป็น subjective หรือความเป็นอัตวิสัยนี้นะครับ เน้นให้เห็นถึงความหลากหลายของมุมมองของมนุษย์ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเอาใจใส่ เมื่อพิจารณาถึงความท้าทายที่ผู้อื่นอาจเผชิญในการทำงานประจำวันของพวกเขา และผมนะครับในความคิดเห็นส่วนตัว ผมคิดว่ามันคงจะดูเหมือนกับว่าเราจะขาดความเข้าใจ ถ้าเรายังจะกล่าวคำว่า ก็แค่ ก็แค่นี้ หรือถามคำถามที่ว่าง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้เหรออยู่ร่ำไป ก็เพราะว่า complex task ของใครบางคนคือ simple task ของใครอีกคนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือข้อเท็จจริงนะครับ และหากเราอยากจะจัดการกับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของ simple task ทั้งสามได้นี้เราควรจะทำอย่างไร คำถามนี้คือคำถามที่เราถูกถามมาบ่อยมาก ขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า ไอเราจะทำอะไรเนี่ยก็ควรจะทำอย่างนี้ครับ คือเราควรจะแปลงงานจาก dependency task ให้กลายเป็นงานที่เป็น complex task ให้ได้นะครับ แปลงจาก dependency task ให้กลายเป็น complex task ให้ได้ แล้วหลังจากนั้นค่อยแตกงาน complex task ออกมาเป็น simple task เพื่อที่เราจะได้เห็นพลังงานที่เราได้ลงแรงลงเงินไปได้อย่างแม่นยำครับ การเปลี่ยนแปลงจาก dependency task ให้ได้กลายเป็น complex task เป็นเรื่องที่มีความท้าทายนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะสามารถทำได้ผ่านการใช้บุคคลที่สามที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางนะครับ เช่นอาจจะมีเอเจนซี่ในการหาคู่อย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ หรือเราอยากจะไปดวงจันทร์เราอาจจะหาเอเจนซี่หรือว่าเราอาจจะจ้างบุคคลพาเราไปดวงจันทร์อย่างนี้ก็เป็นไปได้ หรือเราอาจจะทำได้โดยการได้มาซึ่งทรัพยากรที่เคยเป็นของผู้ที่เราต้องไปพึ่งพาก็เป็นไปได้นะครับ ความสามารถในการปรับตัว การมีความคิดสร้างสรรค์ และความลื่นไหลของการจำแนกประเภท task เหล่านี้ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพิจารณาลักษณะของงานที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในโลกที่ไม่หยุดนิ่งของเรา บุคคลซึ่งมีทรัพยากรที่เหมาะสม ย่อมจะสามารถจัดการการลดการพึ่งพาได้ และนำไปสู่การพัฒนาการที่ยั่งยืน และท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงได้ครับ การทำความเข้าใจในความซับซ้อนของงาน คือการสำรวจธรรมชาติของมนุษย์ Task สาม ระดับ Simple Task Complex Task และ Dependency Task ให้เลนส์ที่มีคุณค่าในการวิเคราะห์ และเข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ที่มีนัยสำคัญ การตระหนักถึงความเป็นอัตวิสัยของความซับซ้อนของงาน จะส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และเปิดโลกทัศน์ที่กว้างขวางขึ้น ส่งเสริมความเข้าใจที่ครอบคลุมมากขึ้น เกี่ยวกับวิธีในการจัดการกับงานที่กับงานต่างๆ ที่แต่ละบุคคลต้องประสบพบเจอนะครับ Task ทั้ง สาม ประเภทที่ได้กล่าวมา จะจัดการกับความซับซ้อนของงานที่ผู้คนจะต้องพบเจอได้ในแต่ละวัน การรับรู้ถึงสิ่งที่ควรทำกับคำว่า task จะเป็นการตอกย้ำถึงความจำเป็นในการปรับตัว และการมีความคิดสร้างสรรค์อันไม่สิ้นสุดในการมีแนวทางในการจัดการของเรา เพื่อให้เราได้สามารถจัดการรับมือกับความท้าทายที่มีได้สำหรับวันนี้รายการ Heaventise Cast ผมโอ๊คสกันดลชาวรัตน์ขอตัวลาไปก่อนสำหรับท่านใดที่ต้องการให้เราเล่าเรื่องอะไร หรือต้องการจะสื่อสารอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางต่างๆ ตามแต่สะดวกได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอยากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ